เคยให้เงินแฟนเก่าไปทำแท้งนะครับ ทุกวันนี้ยังรู้สึกไม่ดีทำอย่างไรถึงจะหลุดพ้นจากความผิดนี้ไปได้
โอ้เรามีส่วนนะ สวดมนต์ไปนานๆเข้าเดี๋ยวก็ลืมเองเราทุก แผ่บ่อยๆก็แล้วนะ
ครับ
เวลาสวดเนี่ยแผ่ไปด้วยพิจารณาไปด้วย หรือจดจ่อในบทสวดด้วย อ้อมไปอ้อมมาแถวนี้
เหมือนความผิดพลาดในอดีตเนี่ยเราชอบนึกย้อนไปถึงมันบ่อยๆเงี้ย
ไม่ดีนะ
ครับ
อดีตที่ไม่ดีเนี่ย ถ้าเราย้อนไป มันมาย้ำปัจจุบันอีกนะ
อืม
มันมาเพิ่ม
ซ้ำเติมปัจจุบันเนี่ยครับ
ใช่ ถ้าคิดบ่อยๆมันจะเกิดความเคยชิน มันจะ ชีวิตจะจมปักอยู่ตรง ในอดีตอ่ะ ซึ่งในอดีตเรามันแก้ไขไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าเราปัจจุบันน่ะถ้าเราทำเนี่ยฝึกกรรมฐานเนี่ย มันจะล้างอดีต แล้วมันจะไปอนาคต
อืม ครับคิดไปก็แก้ไขไม่ได้ก็เป็นทุกข์เปล่าๆใช่ไหมครับ
ไม่ได้ ไม่ได้
อืม
เวลาสวดเนี่ยย้อนอดีตเลยสิ่งที่ทำ
ครับ
คือแผ่ แล้วในอดีตแผ่ไป ไม่นาน มันก็ลืมแล้วล่ะ มันลืมเพราะอะไรเพราะอนาคตมันยาวไกล ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติข้างหน้านะ แต่เราต้องเตรียมตัวเวียนว่ายตายเกิดไง